สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ กับดิฉันเพ็ญศิริปัญญาเรชุนที่มาพบกันเช่นเคยนะคะท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะก็อยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยเกี่ยวกับ โรคที่พบมากอีกโรคหนึ่งในผู้สูงอายุนะ อ่านั่นก็คือโรคงูสวัดนะในโรคงูสวัดอันนี้ คุณพ่อก็เคยพูดไปแล้วนะเป็นตอนสั้นๆนะวันนี้อยากจะมาขยายความให้ฟังกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือก็สังเกตในช่วงนี้นะคนไข้ที่มารักษาที่คลินิกกับคุณพ่อนะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาด้วย โรค สามัญต่างๆเช่น ไข้เป็นไข้ไอเจ็บคอผื่นคันนะแต่ว่าจะมีอยู่โรคหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนไข้สูงอายุมาเนี่ยนะก็จะมารักษา โรคนี้กันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะก็คือโรคงูสวัดเนี่ยนะคะ แล้วเวลาที่ผู้สูงอายุมารักษาด้วยโรคงูสวัดเมื่อไหร่นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีอาการ มาเยอะแล้วนะเช่น มีอาการเจ็บปวดทรมานนะเห็นเอ่อมีแผลขึ้นตามผิวหนังแล้วนะคะเป็นแผลที่ลามไปแล้วอาจจะบางคนมาเร็วหน่อยก็ไม่มากนักนะถ้าใครปล่อยทิ้งไว้นานๆก็ต้องรักษากันยาวนิดนึงนะ เรามาดูกันนะคะว่า โรคงูสวัดเนี่ยมัน มีความ รุนแรงหรือมันเป็นภัยที่อันตรายร้ายแรงต่อผู้สูงอายุยังไงก็เชื่อว่าหลายๆท่านหรือหลายๆครอบครัวจะเคยมีประสบการณ์ที่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นงูสวัดกันแล้วนะเพราะฉะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจนะเพราะต้องรู้ไว้ว่า โรคงูสวัดเนี่ยเป็นแล้วแล้วก็เป็นซ้ำได้อีกถ้าใครเคยมีประวัติอยู่แล้วนะอันนี้ก็ก็ลองฟังดูนะก่อนอื่นเรามาดูกันนิดนึงก่อนนะคะว่าเอ๊ะโรคงูสวัดเนี่ยเกิดจากอะไรนะ คือโรคงูสวัดเนี่ยเป็นโรคที่ เราจะสังเกตว่ามันจะเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังของเรานะมันจะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเป็นผื่นคันที่ มันไม่ได้คันอย่างเดียวนะท่านผู้ฟังมันจะเจ็บปวด บวกไปด้วยนะ โรคงูสวัดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะที่เรียกย่อๆว่า วี ซี วี นะคะ เอ่อเป็นเชื้อไวรัสที่เอ่อเป็นชนิดเดียวกับเชื้อไวรัสที่ทำให้เราเกิดโรคอีสุกอีใส นะเมื่อเราเป็นโรคอีสุกอีใสเนี่ย เอ่อส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นตอนเด็กๆเนาะเอ่อถ้าใครเคยเป็นนะก็เองก็เคยเป็นนะโรคอีสุกอีใสเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเคยเป็นกันนะ เอ่อเวลาที่เราเป็นแล้วตอนเด็กๆเนี่ยจริงๆเชื้อเนี่ยมันไม่ได้หายขาดนะถึงแม้เราจะหายไปแล้วแต่เชื้อมันยังคงอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันก็จะย้อนกลับมาทำงานใหม่ได้อีกในอนาคตนะมันจะเป็นตัวกระตุ้นเลยนะเอ่อทำให้เราเอ่อเกิดโรคงูสวัดเนี่ยได้นะตัวโรคอีสุกอีใสที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ทีนี้ในแต่ละปีเนี่ยมีการสำรวจกันนะคะว่ามีผู้ป่วยโรคงูสวัดเนี่ยเอ่อเพิ่มจำนวนมากขึ้นจริงๆแล้วเป็นหนึ่งประมาณหนึ่งล้านคนเลยนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมี อาการสักครั้งเดียวอะไม่ค่อยมากแต่ว่าเอ่อก็จะมีส่วนหนึ่งเหมือนกันในหลายๆเปอร์เซ็นต์ที่มีกลับมาเป็นใหม่ได้นะ บางครั้งบางทีขนาดว่าเกิดจากอะไรส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดถ้าจะให้สรุปนะก็คือเกิดจากความเครียดนะหรือเกิดจาก ภาวะการรักษาบางอย่างเช่นบางคนให้เคมีบำบัดเนี่ย ก็อาจจะเกิดเป็นโรคงูสวัดได้เรามาสังเกตนิดนึงกันว่าอาการเริ่มต้นเวลาที่เราจะสังเกตว่าเราจะเป็นเฮ้ยเป็นงูสวัดหรือเปล่าหน้าอย่างเงี้ยเราดูว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยเราดูสัญญาณแรกๆมีอะไรบ้างนะ อันที่หนึ่งก็คือเราจะเกิดความรู้สึกเสียวซ่าหรือเจ็บปวดในบริเวณผิวหนังบางจุดบางตำแหน่งนะคะ แล้วก็บางที บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกปวดศีรษะแล้วก็ไม่สบายตัวเลยนะ แล้วก็จะมีผื่นขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมาในบริเวณที่เรารู้สึกว่าเราเสียวเสียวซ่าๆอะไรเนี่ยนะ ในบางทีเนี่ยแต่บางทีนะเขาบอกว่าบางทีโรคงูสวัดมันอาจจะไม่ขึ้นเป็นผื่นก็ได้มันอาจจะเจ็บปวดอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นมันก็จะขึ้นเป็นผื่นนะ ผื่นที่จะเกิดขึ้นจากโรคงูสวัดเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้นทุกๆที่บนร่างกายของเราเลยนะอาจจะเกิดขึ้นที่ใบหน้าด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อาจจะเกิดขึ้นที่ศีรษะ อาจจะมีอาการปวดอาการคันหรือรู้สึกเสียวซ่าบริเวณผื่นขึ้นนะอันนี้คือสัญญาณเตือนอย่างที่เมื่อกี้บอกนะหรือบางคนก็อาจจะมีไข้รู้สึกเป็นไข้ก่อนที่จะเกิดผื่นด้วยในช่วงแรกๆอาการของผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาที่เป็นนะก็จะไม่ค่อยรู้คิดว่าตัวเองจะเป็นงูสวัดนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเริ่มต้นด้วยอาการไข้หรือปวดเนื้อปวดตัวธรรมดาก็จะมีความรู้สึกว่าเออหรืออาจจะเป็นไข้หวัดหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นไข้ อะไรสักอย่างหนึ่งนะ จริงๆเคยมีเอ่อเจอผู้ป่วยที่มารักษากับคุณพ่อนะคะ เอ่อเขาเริ่มจากอาการที่เขาปวดศีรษะ มากนะแล้วก็เป็นไข้ นะแล้วก็เขาเริ่มต้นเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาคงเป็นไข้คงเป็นไข้หวัดธรรมดาเนาะไข้หวัดปวดศีรษะหรือเป็นไข้เฉยๆเนี่ย นะก็ทานยาแต่ปรากฏว่าทานยาไปมันก็ไม่ดีขึ้นเขาก็คิดต่อว่าเอ๊ะเขาอาจจะเป็นไมเกรนเพราะเขาเขามีโรคไมเกรนอยู่แล้วนะก็ทานยาไมเกรนต่อเอ้าก็ไม่หายนะคะทานยาแก้ปวดใดๆก็ไม่หายนะสุดท้ายถึงจะมาพบว่าเป็นงูสวัดเพราะมันเริ่มมีผื่นขึ้นแล้วที่บริเวณศีรษะอันนี้ก็ก็ก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะ งูสวัดส่วนใหญ่นะที่เราเจอนะก็จะ ขึ้นที่แผลขึ้นที่หน้าอกบ้างที่ช่องท้องบ้างหรือที่ใบหน้าถ้าอันตรายหน่อยขึ้นที่ดวงตา นะ เอ่อบางที่ถ้าเกิดว่าขึ้นที่ดวงตาแล้วแบบเอ่อหรือคอเนี่ยนะหรือบริเวณใบหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันบางคนเกิดขึ้นที่อวัยวะเพศก็มีเหมือนกันแต่ที่จะเห็นได้อีกบ่อยๆอีกอันนึงก็คือตามแขนตามขานะอันนี้คุณแม่ก็เคยเป็นนะขึ้นตามแขนรอบขาอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนกันนะ อาการที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะนอกจากมีผื่นขึ้นแล้วนะ ก็มีอาการปวดแล้วก็อาจจะมีอาการคันอันนี้พอ ผ่านไปสักระยะหนึ่งจะเริ่มแผลที่มันเป็น ผื่นคันเนี่ยมันก็จะมีตุ่มแล้วก็มีของแตกออกมาเป็นของเหลวไหลออกมาแล้วก็เป็นสะเก็ดนะคะบวกกับไข้บวกกับอาการปวดหลายๆอย่าง อาการปวดจะรุนแรงหรือมากหรือน้อยเนี่ยนะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของของตัวเชื้อไวรัสที่มันเป็นนะนะเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นที่ศีรษะหรือเป็นที่อวัยวะที่มันบอบบางหน่อยก็อาจจะปวดมากหน่อยแต่เราแต่เราจะสังเกตได้นะคะว่าตัว ผื่นที่ขึ้นมาจากโรคงูสวัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเพียงด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายเท่านั้นนะ บางคนก็จะมีอาการบวกกับอาการหนาวสั่นปวดศีรษะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะปวดท้องไวต่อแสง บางคนก็จะเหนื่อยล้านะมีอาการเหนื่อยล้าแล้วก็ถ้าลุกลามมากๆอย่างเช่นถ้าใครที่เอ่อเป็นที่ตาเมื่อกี้อย่างที่บอกนะแล้วก็ปล่อยให้ติดเชื้อนานๆนี่อาจจะทำให้ตาบอดได้เหมือนกันนะแล้วก็มันก็อาจจะลุกลามไปที่อื่นด้วย จุดสำคัญสำคัญนะที่เอ่อต้องระมัดระวังมากเลยถ้าเกิดว่าเกิดติดเชื้องูสวัดตรงนั้นก็คืออย่างที่เป็นใบหน้าใบหน้าดวงตาเนี่ยนะ เอ่อพวกตุ่มพุพองถ้าเกิดเกิดตามบริเวณต่างๆของร่างกายที่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดอันตรายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะตกสะเก็ดภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนะแล้วก็จะหายภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ถ้าเกิดว่ารักษาให้ดีๆนะทานยาอย่างสม่ำเสมอนะ แต่ว่าแผลมันก็อาจจะ ผื่นเนี่ยมันอาจจะลุกลามไปได้ถ้าเกิดว่าไม่รักษา อันนี้อันนี้ก็พบน้อยมากนะถ้าพบมากในคนที่แบบมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอจริงๆแต่ที่ต้องระวังสำหรับผู้สูงอายุนะอันนี้ต้องต้องต้องคอยดูถ้าเกิดใครที่บ้านเอ่อผู้สูงอายุที่บ้านเป็นเอ่องูสวัดเนี่ยมันจะมีภาวะแทรกซ้อนขึ้นได้นะคะ คือภาวะแทรกซ้อนเนี่ยอาจจะเช่นเกิดเป็นอาการปวดเส้นประสาทเรื้อรัง นะอันนี้พบบ่อยที่สุดเลยเป็นอาการแทรกซ้อนจากโรคงูสวัดซึ่งจริงๆแล้วก็จะนำไปสู่ปัญหาการ ป่วยอีกหลายๆอย่างเลยนะเช่น เกิดเส้นเกิดเส้นประสาทอักเสบนะอันนี้ก็อาจจะรักษากันเป็นหลายๆเดือนหลายๆปีเลยถึงแม้ว่าผื่นจะหายไปแล้วนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง หรือโรคแทรกอื่นๆอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือว่าอาจจะสูญเสีย การมองเห็นถ้าเกิดขึ้นที่ตานะหรืออาจจะเกิดรอยแผลเป็นนะซึ่งรอยแผลเป็นหลังจากหายไปแล้วเนี่ยอาจจะสีผิวมันจะแตกต่างกันไปเลยบางคนเกิดโรคแทรกก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะคะบางคนเกิดเอ่อถ้าเกิดเป็นที่ใบหน้าอาจจะเกิดปัญหาต่อเส้นประสาทในใบหน้าที่ทำให้ใบหน้าข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอ่อนแรงลงนะคะถ้าเกิดที่หูอาจจะมีปัญหาเรื่องการได้ยิน หรือบางคนถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยเกิดการติดเชื้อในปอด หรือจะทำให้เกิดโรคสมองอักเสบก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่รักษาจริงจังนะก็ทำให้เสียชีวิตได้นะ สิ่งที่ต้องเอ่อ ระมัดระวังแล้วก็ลดความเสี่ยงได้ก็คือการรักษาโดยเร็วที่สุด ใครบ้างนะที่มีความเสี่ยงต่อการเกิด โรคงูสวัดนะอันนี้แน่นอนแล้วผู้สูงอายุนะคะเขา เขาถึงต้องบอกว่าให้ระมัดระวังมากแล้วก็นอกจากผู้สูงอายุแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ นะคะอันนี้จะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากงูสวัดได้มากเลยนะ บางคนป่วยเป็น มะเร็งเนาะก็รักษาคีโมอยู่อย่างเงี้ยก็ภูมิคุ้มกันอ่อนแออันนี้ก็มีโอกาสที่จะป่วย เป็น โรคงูสวัดได้บางคนอาจจะแบบภูมิคุ้มกันต่ำต้องทานยาพวกสเตียรอยด์พวกยาบรรเทาการอักเสบมากๆอันนี้ก็ทำให้กดภูมิอันนี้ก็ มีความเสี่ยงเหมือนกันคนที่ทำงานหนักมากๆพักผ่อนน้อยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัว เอ่อเช่น โรคเบาหวานโรคไต เอช ไอ วี อันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะกระตุ้นต่อเชื้อไวรัสตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ คนที่ต้องระวังเป็นพิเศษที่จะไม่ควรที่จะให้เป็นโรค งูสวัดเลยก็คือหญิงตั้งครรภ์นะคะที่และโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนด้วยนะ แล้วก็คนที่รับเคมีบำบัดต่างๆในการรักษาโรคแล้วก็ทารกนะที่อายุน้อยๆน้อยกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ ทีนี้มาถามว่าสาเหตุของการติดเชื้อส่วนใหญ่แล้ว เอ่อ เวลาที่เราอยู่สมมติว่าเรามีญาตินะเป็นงูสวัดเนี่ย เราจะไม่ติดโรคงูสวัดจากคนที่เป็นงูสวัดนะอันนี้ก็ต้องต้องเข้าทำความเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะ แต่เราอาจจะติดโรคอีสุกอีใสจากคนที่เป็นงูสวัดได้หากเราไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนหรือไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสมาก่อน เราอาจจะเป็นงูแล้วเราก็จะเป็นงูสวัดได้ภายหลัง เพื่อเข้าใจง่ายๆคือว่าถ้าใครที่บ้านเป็นงูสวัดเราจะไม่เป็นงูสวัดกับเขาแต่เราอาจจะเป็นอีสุกอีใสแทนถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันโรคอีสุกอีใสเราไม่เคยเป็นมาก่อนแต่หลังจากนั้นถ้าเราเป็นอีสุกอีใสแล้วเราก็อาจจะเป็นโรคงูสวัดตามมาได้อีกในอนาคตนะคะ แล้วเราสามารถที่จะติดเชื้อไวรัสงูสวัดเนี่ยจาก จากวิธีไหนได้บ้างนะวิธีแรกก็คือการสัมผัสโดยตรงจากของเหลวเช่นเอ่อเรามีญาติหรือเอ่อผู้ป่วยอยู่ในบ้านแล้วเราไปเช็ดตัวให้เขาแล้วเราไปสัมผัสของเหลวจากผื่นพุพอง แล้วของเหลวนั้นมันซึมเข้าร่างกายเรานะหรือเราหายใจเอาอนุภาคไวรัสที่มันออกจากตุ่มพุพองอันนี้เข้าไปนะคะ คนจริงๆแล้วเขาบอกคนที่เป็นโรคอีสุกอีใสเนี่ย จะแพร่เชื้อไวรัสอันนี้ได้มากกว่าคนที่เป็นงูสวัดด้วยซ้ำ ต้องระวังไหมต้องระวังนะคะแต่ก็ก็ก็ต้อง มีสติด้วยนะคือไม่ใช่ ถ้ามีญาติที่บ้านเป็น โรคงูสวัดแล้วจะไม่ดูแลเลยอันนี้ก็ก็ก็ไม่ควรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโรคงูสวัดเนี่ยค่ะไม่ไม่ได้เป็นอะไรถึงชีวิตนะแต่อาจจะเจ็บป่วยได้มากเลย แต่ก็ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้อะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดจะเสียชีวิตเนี่ยมันจะเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆเช่นเมื่อกี้ที่บอกอาการปวดเส้นประสาทหลังจากงูสวัดอันนี้ก็จะทำให้เกิดเกิดอาการเจ็บป่วยเรื้อรังได้ นะแล้วเมื่อไหร่ที่ควรจะไปพบแพทย์ก็ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัญญาณอย่างที่คุยไปแล้วตอนช่วงต้นนะคะก็ให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็รักษาโดยเร็วที่สุดอันนี้ก็จะลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรครุนแรงได้นะคะถ้าเราเป็นโรคงูสวัดแล้วเราจะมีวิธีการรักษายังไงคุณหมอจะรักษาด้วยวิธีไหนได้บ้างนะคะการรักษาโรคงูสวัดนี่ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของผู้ป่วยแต่ละคนด้วยนะว่า มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนไหมมีภูมิคุ้มกันต่ำหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วค่ะคุณหมอก็จะเริ่มต้นจากการให้ผู้ป่วยทานยาต้านไวรัสนะคะซึ่งอันนี้ก็จะลด ความเจ็บป่วยได้ได้มากเลยนะก็จะมีอยู่สองแบบนะ แบบที่ใช้กับผู้ป่วยทั่วๆไปที่ไม่ได้คือไม่ได้เป็นโรคที่มีความรุนแรงมากนักนะก็ก็คุณหมอจะให้ยาเป็นชุดนะอย่างเวลาที่คนไข้มาพบคุณพ่อคุณพ่อก็จะให้ยาเป็นชุดเลยนะ ก็ทานห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่นะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือให้ยาฉีดนะฉีดยาต้านไวรัสอันนี้สำหรับคนที่ป่วยค่อนข้างที่จะรุนแรงซึ่งอาจจะเป็นไวรัสที่ที่เป็นเอ่อขึ้นที่ตาขึ้นที่หูนะคะหรือปริมาณเชื้อเอ่องูสวัดที่ค่อนข้างมาก หน่อยนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือภูมิคุ้มกันอ่อนแอ มีผื่นขึ้นเยอะแล้วนะแล้วก็ค่อยจะมารักษาคุณหมออย่างเงี้ยแล้วก็ มีผื่นบริเวณ อวัยวะที่อันตรายนะเช่นใบหน้าหูตาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ยาแก้ปวดส่วนใหญ่ที่คุณหมอให้ก็จะเป็นพวก ยาแก้ปวดทั่วไปหรือบางทีก็อาจจะให้ยาสเตียรอยด์เพื่อบรรเทาอาการปวดเส้นประสาทด้วยเพราะบางคนโอ้ปวดรุนแรงมากเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีไข้เนาะก็ทานยาลดไข้พวกพาราเซตามอลอย่างเงี้ยได้แล้วก็ที่แนะนำให้ดูแลตัวเองนะสำหรับคนที่เป็นอยู่นะคะก็คือเอ่อทานยาตามที่คุณหมอบอกแล้วก็ต้องรักษาความสะอาดในบริเวณที่เป็นผื่นด้วยนะก็คือ เอ่อพยายามอย่าให้สกปรกนะแล้วก็อย่าให้เปียกชื้นอับชื้นนะเช็ดให้แห้งนะใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ็บปวดมากๆก็อาจจะใช้ผ้าเย็นประคบเป็นผ้าขนหนูสะอาดสะอาดผ้าชุบน้ำสะอาดสะอาดประคบตรงบริเวณแผลสักสองสามครั้งแต่ว่าอย่าให้มันชื้นอย่าให้มันแฉะนะคะ สิ่งต้องห้ามเลยนะที่ไม่ควรทำสำหรับคนที่เป็นโรคงูสวัดอยู่ก็คือ อย่าใช้ผ้าพันแผลหรือพลาสเตอร์ติดบริเวณผื่นนะคะ แล้วก็ไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่มีเส้นใยหยาบๆหรือแบบ เอ่อใส่เสื้อผ้าหนาๆทำให้มีเหงื่อออกในในบริเวณที่เป็นผื่นเนี่ยตลอดเวลาอันนี้ไม่ควรนะคะ แล้ว ถ้าคำถามบอกว่าแล้วใช้เวลารักษานานแค่ไหนสำหรับโรคงูสวัดเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเป็น ปกติไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะประมาณสี่สัปดาห์ก็จะหายแบบหายสนิทเลย แต่ก็ ผิวหนังอาจจะมีแบบระคายเคืองอยู่บ้างนะคะแต่ก็จะค่อยๆยุบหายไปนะคะ วิธีการป้องกันอันนี้มาดูวิธีการป้องกันนะวิธีการป้องกันเนี้ย ที่รณรงค์กันอยู่ปัจจุบันนี้นะ มากๆเลยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าฉีดยังไง นะคะแล้วก็นอกจากฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะทานอาหารให้ครบหมู่ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็คนที่ นิยมใช้ยาพวกกดภูมิลดภูมิต่างๆนี่ก็ต้องพยายามที่จะลด คือไม่ไม่ใช้มากนะคะ แล้วพอเราเป็นแล้วเนะเราก็ต้อง ระวังไม่ให้แพร่เชื้อไปให้ผู้อื่นเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะตอนช่วงต้นว่ามันสามารถแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้เหมือนกันนะคะ วิธีการป้องกันนะที่จะเอ่อไม่ให้สมาชิกในบ้านติดเอ่อโรค หรือติดเชื้อไวรัสของเราไปนะก็คือ เอ่อถ้าเกิดใครเป็นก็แยกตัวออกไปเลยนะเมื่อกี้ลืมบอกไปทีก็คือแยกตัวออกไปอยู่อีกห้องนึงโดยเฉพาะผู้สูงอายุ คือถ้าเกิดว่าสมมติใครที่บ้าน มีผู้สูงอายุนะมีสตรีมีครรภ์มีเด็กเล็กนะมีผู้ป่วยที่เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ย ก็แยกแยกออกไปคือถ้าเกิดไม่ใช่เป็นผู้ผู้ป่วยเองนะ มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านแล้วมีสมาชิกในบ้านที่เป็นผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์เด็กเล็กหรือผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยให้แยกออกไปต่างหากอย่าให้มาเจอกันแต่ผู้ป่วยเองเนี่ยก็แยกให้อยู่ในห้องเอ่อส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องออกไปทำงานไม่ต้องออกไปโรงเรียนหรือไปข้างนอกที่ไหนนะคือพยายามให้อยู่ในห้องพักที่เอ่อเดี่ยวๆจนกระทั่งหายดีแล้วผิวหนังแห้งดีแล้วถึงจะออกมาพบเจอคนเอ่อข้างนอกได้นะคะอันนี้ก็ต้องป้องกัน ทีนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งว่าวัคซีนที่เขารณรงค์กันมากเลยในปัจจุบันนี้เนะที่เป็นวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดเนี่ยนะใครควรจะฉีดบ้างนะกลุ่มที่เขารณรงค์ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ฉีดยังไงนะคะโดยปกติแล้ววัคซีนตัวนี้ค่ะเขาจะฉีดกันครั้งเดียวนะคะแล้วก็สามารถที่จะป้องกันไปได้ตลอดชีวิต เลยนะคะ ประสิทธิภาพของวัคซีนในปัจจุบันที่เขารณรงค์ให้ฉีดกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเรา มีความกังวลแล้วเราสามารถที่จะไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดได้ตอนอายุห้าสิบปีไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประสิทธิภาพในการป้องกันโรคงูสวัดจะสูงมากๆเลยถึง เก้าสิบเจ็ดจุด สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปฉีดเมื่อตอนเราอายุเพิ่มมากขึ้นเช่นอายุสักเจ็ดสิบปีเนี่ยเราจะเอ่อเขาประสิทธิภาพมันจะลดลงมาหน่อยนึงจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็จะลดน้อยลงเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่ายิ่งฉีดอายุน้อยยิ่งดีมันจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันได้มากขึ้นแล้ววัคซีนตัวนี้ค่ะจะสามารถที่จะป้องกันอาการปวดเส้นประสาทที่มันเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นโรคงูสวัดได้อีกด้วยนะอันนี้ก็ก็น่าสนใจนะ ทางกรมควบคุมโรคนะเขาก็บอกว่า วัคซีนป้องกันงูสวัดเนี่ยในปัจจุบันนี้มีอยู่สองชนิดนะชนิดที่เขาเรียกว่าชนิดแรกเขาเรียกว่าชนิดที่มีเชื้อมีชีวิต คือฉีดได้หนึ่งเข็มนะคะ มันสามารถที่จะลดอาการปวดตามเส้นประสาทให้หายแล้วก็สามารถที่จะป้องกัน โรคงูสวัดได้ เอ่อร้อยละเจ็ดสิบอันนี้จากกรมควบคุมโรคนะแล้วก็วัคซีนอีกชนิดหนึ่งเขาบอกว่าเป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคงูสวัดที่ใช้โปรตีนของเชื้อที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคงูสวัดนะ อันนี้สามารถที่จะลด เอ่อความเสี่ยงของการติดโรคงูสวัดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เขาเน้นให้ฉีดสองครั้งห่างกัน สองถึงหก เดือนสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุห้าสิบปีขึ้นไป อันนี้แนะนำสำหรับผู้ที่เคยได้รับวัคซีนงูสวัดชนิดมีเชื้อมีชีวิตแล้ว ส่วนใหญ่จะนิยมฉีดเป็นสองเข็มนะก็คือฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัด ที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า อาร์ ซี วี เนี่ยนะคือมีสองเข็มแล้วก็ฉีดที่ต้นแขนนะ สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนงูสวัดส่วนใหญ่แล้วนะก็จะฉีด แนะนำสำหรับคนที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปนะเข็มที่หนึ่งห่างจากเข็มที่สองประมาณ สองถึงหก เดือน นะแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะที่เขาแนะนำก็คือกลุ่มเด็กที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่องคนที่ต้องกินยาสเตียรอยด์บ่อยๆคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งอันนี้ก็ควรจะต้องฉีดยาวัคซีนป้องกันงูสวัดได้เหมือนกัน ฉีดแล้วมี ผลข้างเคียงไหมนะคะ ผลข้างเคียงจากวัคซีนงูสวัดก็อาจจะเป็นอาการคันปวดบวมแดงตรงบริเวณที่ฉีดนะคะ หรือปวดศีรษะนะเจ็บกล้ามเนื้อหนาวสั่นอาจจะเป็นไข้ได้จริงๆก็เหมือนกับพวกวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปเนาะ บางคนอาจจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่มีลมพิษบวมที่ใบหน้าลำคอหัวใจเต้นเร็วเวียนศีรษะ หรือหายใจลำบากอันนี้แพ้ยาวัคซีนแล้วต้องต้องต้องรีบพบแพทย์ทันที ข้อดีของวัคซีนงูสวัดคืออะไรแน่นอนมันลดความเสี่ยงนะมันลดความรุนแรง เอ่อแล้วก็ป้องกันไม่ให้การติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะฉีดร่วมกับวัคซีนอื่นๆได้คือฉีดวัคซีนปอดอักเสบวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็ฉีดวัคซีนงูสวัดได้พร้อมๆกันเหมือนกัน แล้วก็ใครที่จะไปรับวัคซีนก็ไม่จำเป็นจะต้องเจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกันนะคะก็สามารถที่จะไปรับการฉีดวัคซีนได้เลย เขามีการติดตามผลด้วยนะติดตามผลจากคนที่เคยได้รับวัคซีนงูสวัด ติดตามผลนานสิบปีปรากฏว่าเขาบอกว่าจริงๆประสิทธิภาพมันก็ยังสูง คือมันสามารถป้องกันได้นานเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะอันนี้ก็จึงไม่มีคำแนะนำให้ต้องฉีดเข็มกระตุ้นนะสำหรับผู้สูงอายุที่ฉีดแต่ว่าคนที่ไม่ควรฉีดอย่างยิ่งก็คือ คนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีที่ไม่ได้มีโรคอะไรที่เป็นคนแข็งแรงปกตินะหรือสตรีมีครรภ์อันนี้ก็ไม่แนะนำให้ฉีดหรือ อันนี้มันป้องกันโรคอีสุกอีใสไม่ได้นะอันนี้ก็ ป้องกันได้สำหรับไวรัสที่เป็นโรคงูสวัด เฉพาะอย่างเดียว นะถ้าถามว่าใครที่เคยเป็นงูสวัดแล้วเราควรจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัดหรือเปล่านะ เอ่อแพทย์เขาก็แนะนำบอกว่าใครที่เป็นเคยที่เป็นงูสวัดแล้วเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกเพราะฉะนั้นก็ควรจะฉีดป้องกันหลังจากที่หายจากโรคอย่างน้อยหกเดือน เอาค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะว่าถ้าเกิดใครเคยเป็นงูสวัด แล้ว เอ่อ ถ้าไม่อยากเป็นซ้ำเนาะก็ภายในหกเดือน หลังจากที่เป็นงูสวัดก็สามารถที่จะกลับมาฉีดวัคซีนป้องกันได้อีกเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่นะคะราคาค่าวัคซีนเนี่ยมีตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง แปดพัน บาทในนี้อยู่ที่ว่าฉีดที่ไหนเนาะ เอ่ออย่างเช่นอย่างสภากาชาดไทยเนี่ยที่สถานสวภาเนี่ยเขาฉีดมีบริการฉีดให้ในราคาเข็มละ ห้าพันสองร้อย บาท แต่ข้อ ข้อจำกัดนิดนึงนะก็คือว่าผู้ใช้บัตรทองหรือผู้ประกันตนทั้งหลายเนี่ยผู้ใช้แรงงานทั้งหลายเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปฉีดวัคซีน หาป้องกัน งูสวัดได้ฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปรับการรักษาตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์อยู่ได้ฟรีอันนี้จะไม่เหมือนพวก วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะเดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยทางผู้ประกันตนหรือบัตรทองเขาสามารถที่จะไปรับวัคซีนได้ฟรีแล้วเนาะแต่ไข้หวัดใหญ่มันฉีดปีละครั้งนะแต่แต่วัคซีน ตัวงูสวัดเนี่ยมันฉีด ครั้งเดียวนะห่างกันสองเข็มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะก็อาจจะต้องเสียสตางค์เองนิดนึงเพื่อความสบายใจนะอันนี้ก็ใครมีเอ่อพ่อคุณแม่นะผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะถ้าเอ่อไม่อยากให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของติดเชื้องูสวัดนะก็แนะนำนิดนึงนะอาจจะต้อง เอ่อไปฉีดดูเลือกที่ที่ราคาไม่แพงนะแต่ว่าอย่างสภากาชาดไทยนี่คิดว่าน่าจะราคาถูกที่สุดแล้วนะสำหรับที่จะเข้ารับบริการฉีดเนี่ยก็อย่าปล่อยให้เป็นเลยนะก็เห็นหลายๆคนเนี่ยคนไข้หลายๆคนหรือแม้กระทั่งคุณแม่เองที่เคยเห็นว่าเป็นนี่ก็ ต้องบอกว่าเจ็บปวดทรมานมากพอสมควรนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วนะคะแล้วเราดูแลไม่ดีจริงๆเนี่ยแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือถ้าเกิดเป็นกับ ผู้ผู้ป่วยที่เป็น โรคมะเร็งหรือเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำๆเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งอันตรายเพิ่มเข้าไปเป็นหลายเท่าเลยนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนิดนึงใส่ใจในเรื่องของโรคงูสวัดนะมันก็ มีโอกาสเสี่ยงได้เยอะมากเหมือนกันที่จะเป็นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วก็ถ้าท่านไหนที่อยากจะฟังเรื่องอะไรนะคะก็อย่าลืมเขียนมาแนะนำกันได้นะคะทาง Facebook ที เอฟ เอ็ม นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ